รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มันเป็นไปได้ยังไงรัฐบาลมาผลิตยาบ้าเอง
สิ่งที่เราคิดว่าเราจะแก้ไขแล้วได้ผลมากที่สุดเนี่ยท่านประธาน
ครับ
คือทำให้ราคามันถูก
มีการแข่งขัน
ครับโดยรัฐบาลจะเป็นผู้ผลิตเอง
ถ้าเราส่งออกเงินเข้าประเทศเท่าไหร่
เฮ้ย คิดได้ยังไงแบบนี้
เมื่อไหร่ที่หลอนที่เมานะครับเราก็จะมีบันได ปีนขึ้นสู่เสาไฟให้ทันที
อ๋อเตรียมบันไดรอไว้เลย
มีบริการ
จับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาขังไว้กับไอ้คนเมายาบ้านี่ท่านประธานนะ
แก้แบบนี้แหละ
แก้แบบนี้
ก็ไม่เลวนะครับผมว่าคนติดยาบ้าจะหายบ้าเพราะรัฐมนตรีบ้ากว่า
ขโมยขโจรไม่มีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะไอ้พวกนี้มันเสพเสร็จปุ๊บตี 3 ตี 4มันเดินกันให้ว่อนเลยฮะ
ปัญหามันเดือดร้อนครับท่านประธาน
ลูกท่านยังไม่ลงจากเสาไฟฟ้าหรือยังไงครับ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกครับ ขอเปิดประชุมสภาทอล์คนะครับ เรื่องแรกที่เป็นเรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านทราบก็คือวันนี้มีเรื่องสำคัญ การประชุมสภาทอล์คของเราตั้งแต่ ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่ม ถ่ายทอดการประชุมผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลา 5 ทุ่มวันอาทิตย์นะครับต้องขอขอบพระคุณสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ด้วยนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับคนนอกสภาอย่างสภาทอล์คนะครับ สภาทอล์คขอต้อนรับสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านนะครับทั้งคนที่อยู่นอกสภารวมทั้งคนที่อยู่นอกคอกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่นอกไหนก็ตาม แม้กระทั่งนอกมุ้งเราก็ต้อนรับนะครับ แต่สมาชิกของเราส่วนใหญ่จะสังกัดมุ้งทั้งนั้นนะครับ บางคนก็อยู่มุ้งเล็กบางคนก็มุ้งใหญ่ครับ บางคนก็อยู่นอกมุ้งครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในมุ้งครับ เนื่องจากกลัวยุงกัดครับ แล้วที่เข้าไปอยู่ในมุ้งบางครั้งก็กัดกันเองนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของสมาชิกสภาของเรานะครับบางครั้งก็กัดกันจนมุ้งแหกก็มีครับ มี ท่านสมาชิกยกมือนะฮะท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณมีเรื่องอะไรครับ
ขออนุญาตท่านประธานหารือสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
เริ่มต้นนี้ผมสังเกตสมาชิกในห้องนี้นะครับ มีหน้าตาแปลกๆมานั่งอยู่ครับท่านประธานครับ
ไม่ใช่คนแปลกหน้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ อยากจะเรียนถามท่านประธานว่า นี่คือตัวจริงหรือว่าตัวสาธิต หรือตัวสาธิตจริง หรือตัวจริงสาธิตครับท่านประธานครับ หรือตัวอะไรครับทำไมทำให้สภาทอล์คของเรา มันเป็นสภาจริงหรือสภาสาธิตครับท่านประธานครับ
ท่านสงสัยใครว่าเป็นตัวสาธิตครับ
แล้วรายการเราเนี่ยมันออกจริงไหมไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยออกจริงๆไม่ใช่ออกแบบสาธิต
ครับ
ท่านประธานนะต้องเข้าใจ ต้องให้มันชัดเจนว่าเป็นใครตัวจริงตัวปลอมตัวเทียมหรือตัวสาธิตท่านประธาน
แล้ว ท่านเสน่ห์เป็นผู้ใหญ่ก็เลยเป็นห่วงทุกคนเลยนะท่านสมชายครับท่านเป็นประเด็นเดียวกันหรือเปล่าครับ
ประเด็นเดียวกันนะท่านประธานที่เคารพครับผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดวันนี้สภาทอล์คของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับ
ได้มีโอกาสต้อนรับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกว่าหมอตี ท่านสาธิตปิตุเตชะปรบมือดังๆต้อนรับหน่อยครับพี่น้องครับ
อันนี้ท่านมั่นใจแล้วนะครับว่าเป็นท่านสาธิตนะ
ตัวจริงแน่นอนชื่อท่านสาธิต ท่านสาธิตมาเนี่ยท่านประธานนึกถึงประเด็นหนึ่งเรื่องใหญ่เลยในสภาแห่งนี้
เรื่องอะไรครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ท่านอาจารย์วสันต์ของผมว่าคุณหมอชลแพร่นี่แหละ
ครับ
ยาบ้า10 เม็ดท่านประธาน บอกใครมียาบ้า10 เม็ดไม่ต้องติดคุกเฮ้ย อย่างนี้มันได้เหรอ มันยาบ้านะไม่ใช่ขนมปาเต้นะ ไม่ใช่ลังนกดอกบัวคู่นะ
ดอกบัวคู่นี่มีกี่ขวดก็ได้ใช่ไหมครับ
มีกี่ขวดก็ได้แต่ยาบ้า10 เม็ดเนี่ยท่านประธานที่เคารพเม็ดเดียวมันก็ทำลายสังคมพอแล้ว คนเมายาบ้าเนี่ยท่านประธาน มันเมายาบ้ามันจะเกิดอาการอะไรบ้าง มันมีเกิดอาการรั่ว เมาแล้วรั่วไอ้นี่ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่ร้ายเนี่ยเมาแล้วหลอน ฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วไอ้พวกที่เมายาบ้าท่านประธานมันไม่เคยไฟต่ำ มันไฟสูง
มันทำพฤติกรรมยังไงครับ
ไฟต่ำคือมันไม่ปีนหรอกรั้วบ้านนะมันต่ำ มันปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงนู่น
โอ้พวกไฟสูงนะ
ใช่ แล้วเวลาจะกล่อมกันลงมาเนี่ยพูดมันไม่รู้เรื่องเอ้ยลงมามันปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงท่านประธาน ลงมาลงมา เดี๋ยวไม่ลงเนี่ยตกมาตายนะมันว่าไงบอกเรื่องของ
อ้าว
เฮ้ย ตกมาตายแล้วเราการไฟฟ้าไม่รับผิดชอบนะมันบอกเรื่องของ ฮะ
แล้วไม่มีเรื่องของมันเลยเหรอ
ไม่มีเฮ้ยแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ กลายเป็นลูกกำพร้ามันบอกเรื่องของ อ้าวแล้วลูกเมียจะอยู่กับใครเรื่องของ มันคุยกันอยู่แค่นี้ท่านประธานครับ
ไม่มีเรื่องของมันสักเรื่องเลย
ไม่มีเลยวิธีนี้แนวคิดนี้ยาบ้า10 เม็ดไม่ติดคุกนั้นเนี่ย ผ่านหรือไม่ผ่านแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวท่านประธาน
ครับ
จับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาขังไว้กับไอ้คนเมายาบ้านี่ท่านประธานนะ
แก้แบบนี้แหละ
แก้แบบนี้ ยาบ้า10 เม็ด ขังไว้10 วัน ถ้ารัฐมนตรีไม่เป็นอะไรเลยอนุญาตให้มียาบ้า10 เม็ดไม่ติดคุกได้ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ผมเกรงว่ารัฐมนตรีจะไปปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงกับเขาด้วยดีครับ ท่านสมภาคเรื่องเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าครับ ทำไมพูดจบเร็วจังเลย ยังไม่ได้พูดหรอครับ
ยกมือ10 นิ้วกันเกตเกษา ขอน้อมวันทาท่านประธานพิษณุสกุลลมวิลาศ ผมสมภาคชูโชติ เจ้ากระทรวงวัฒนธรรม
จะอภิปรายหรือเล่นลิเกครับ มันแยกท่านยากเหลือเกินนะ
ปัญหาเรื่องยาเสพติด ที่ท่าน สมชายหนองฮี ฝ่ายค้อน ได้มากล่าวหาเรื่องเสพเม็ดสาวเม็ดอย่างก็แล้วแต่ ปัญหานี้เกิดกับเยาวชนคนตังเหนือโดยเฉพาะดินแดนแห่งล้านนา เกิดกับเพื่อมเรื่องของการ ติดยา ท่านประธาน
ยังไง ลูกท่านยังไม่ลงจากเสาไฟฟ้าหรือยังไงครับ
มันเป็นเรื่อง ครับ แก
อันนี้เรื่องประชาชนหรือเรื่องตัวเองครับ
ท่านประธานครับ มันไม่ใช่รังแกแค่ละอ่อนตอนแต่นทั่วไป ยาบ้าเนี่ยอดีตมันฮ้องว่ายาม้าเนี่ยครับ ละอ่อนติดเจียงใหม่ ไปสูบไปกินกันที่ตูบหรือกระท่อม และปรากฏว่าครับเอายาบ้าเนี่ยซุกไว้กันตำรวจมาเจอมาพบ
ซุกที่คือเหรอครับ
ครับ ปัญหามันเดือดร้อนครับท่านประธาน
จะไปเดือดร้อนอะไรครับ
กะอี้ครับท่านที่เคารพครับ
ท่านจะพูดต่อได้ไหมเนี่ย
ครับ ท่านคิดดูแล้วครับ จิกกิมนะครับจิกกิมจิ้งจกเนี่ย
อ๋อจิ้งจก
จิ้งจกไปกินยาบ้า จิ้งจกไปกินยาบ้าที่เหน็บไว้บนคือ
คงคิดว่าเป็นไข่เพื่อนมันนะ
มันไม่ใช่ครับ ปัญหาว่ามันไปจับตกโตเป็นตัวประกันนี่ครับท่านประธาน
โอ้มันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้า แค่ว่าคนจับเป็นตัวประกันอันนี้จิ๊กเก็บจับตกโตเป็นตัวประกัน
โต๊ะโตนี่คืออะไรครับ
ตกโตคืออย่างครับ ตุ๊กแกตุ๊กแกตัวใหญ่เลยจักกิม
จิ้งจกไปจับตุ๊กแกเป็นตัวประกัน
เป็นตัวประกันครับท่านประธาน
มันบ้าจริงๆนะเนี่ย
มันกินยา
แล้วมันเรื่องมันจะจบลงยังไงครับ
เรื่องมันก็จบว่ามันแบบแค่ทำร้ายแค่มนุษย์ปุถุชนคนทั่วไป ละอ่อนตอนแตนเยาวชนคนเฒ่าคนแก่มันเสียหายถึงสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเช่นจิกกิมนี่เป็นสัตว์คู่บ้านก่อครับ
ฮะคู่บ้านครับ
คู่บ้านครับ โตกโตเป็นสัตว์คู่เมืองก่อครับ
มันอยู่ตามเมือง
มันจะอยู่ตามประตูตามป้าตามเขาเป็นตี้ของเขา
อ๋อ คู่บ้านคู่เมือง
คู่บ้านคู่เมืองครับผม
มันดูเป็นมงคลยังไงไม่ทราบครับ
มงคลแต่จิกกิม มันบ้ามันบ้า อยากจะให้ สิ่งเหล่านี้เป็นวาระเร่งด่วนตามที่ท่านสมชายได้อู้มา
เอาเป็น วาระแห่งชาติ
วาระแห่งชาติเร่งด่วน
ครับ เข้าใจแล้วครับ
เจ้ากระทรวงวัฒนธรรม
ครับเข้าใจแล้วครับ ฮะ คิดว่าพกสบายมาทำอะไรเอามาไว้ซับน้ำตานี่เอง
คราวนี้ถ้าท่านสังเกตหรือสงสัยว่าผู้ป่วยนี่มันจะเป็นยังไงท่านสังเกตได้จากอาการของท่านอาจารย์สมภาค